บรรยากาศ อากาศในเขื่อน รอบๆ
ตีตายเลย
ใส่หัวด้วย
คุยหนวด
เอ้าเห็นตูดตะเหน่งเลย เอ้าตูดคุณดนัย
ด้านใน ด้านในคุณด้านในก็มา
คุณดนัยคุณแหม่ม
ภายใน ของเรา
อันนี้เรา
อลังการงานสร้าง เจอคู่แฝด แฝดสยอง
แฝดแม่ แฝดแม่แฝดลูก
แล้วไปถ่ายตัวเองหน่อยอะ
เออ
แต่ต้อไปที่เราก็ถ่ายตัวเอง
เออเดี๋ยวจะถ่ายให้หน่อย เขาดับไปแล้วเราฉันว่า
เดินไม่
นี่ก็มาอีกคือสมาชิกของเรา มามาจากไหนเขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ
เพิ่งขึ้นขึ้นจากน้ำมา
<laughs> ไปไหนอีกอะ
จะลงน้ำต่อ
ลงน้ำ <laughs> ไปไปเชิญเชิญค่ะเชิญเจ้าค่ะ
จะลงไปหาอะไรกินหน่อย
เฮ้ยสวยโอ้ยวิวสวยอะเออเออเออ
ลงไปหาอะไรกินในน้ำ